เก่งจังเลย
สวัสดีค่ะ ฝ้ายนะคะ Cotton Indy ค่ะ ก็เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เรามีอะไรทำเพียบเลยค่ะ เริ่มด้วยเช้าวันเสาร์นะคะ ก็มีช่างมาส่งตู้เก็บของนะคะ เราก็ plan กันไว้ว่าเราจะเอาตู้เนี่ยมาเก็บของที่มันรกๆตามโต๊ะต่างๆ ให้มันเป็นระเบียบขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาจัดโต๊ะนี้กันนะคะ เดิมเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ แล้วก็มีโต๊ะกลางตรงนี้ค่ะ มีของอยู่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีโซนของเจ้าอินดี้ค่ะ เป็นของใช้แมว เจ้าตัวแสบนะคะ เช้านี้ไม่ยอมลงจากห้อง เพราะว่าเขาได้ยินเสียงช่างมาส่งตู้นะคะ
ขอก่อน ขอก่อน
เราก็เลยต้องหลอกล่อด้วยการเอาขนมมาล่อแบบนี้ค่ะ โดยปกตินะคะ บ้านเราไม่ได้ให้ขนมเขาทานบ่อยๆนะคะ เราจะให้เวลาที่ต้องขอโทษ ต้องง้อ หรือว่าต้องให้เป็นรางวัลเท่านั้นค่ะ เขาก็จะได้ไม่ติดเป็นนิสัยนะคะ อันนี้นะคะเป็นน้ำพุแมวค่ะ ก็ปกติเราจะถอดปลั๊กออกตอนกลางคืนนะคะ แล้วค่อยมาเสียบใหม่ตอนเช้า เพราะว่าเจ้าอินดี้เนี่ยขึ้นไปนอนบนห้องนอนกับเรานะคะ เขาบอกว่าน้ำพุแมวเนี่ยจะทำให้แมวเนี่ยกินน้ำเยอะขึ้นค่ะ เพราะว่าสัญชาตญาณแมวเนี่ยไม่ชอบกินน้ำนิ่งๆค่ะ เขาจะเหมือนเสือนะคะ ที่ชอบกินน้ำแบบเป็นน้ำไหลอะค่ะ ก็จริงๆบนห้องนอนก็จะมีน้ำวางใส่ถ้วยให้เขานะคะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยกินค่ะ หรือว่ากินน้อย พอเช้าๆลงมาข้างล่างนะคะ เขาก็จะมากินน้ำจากน้ำพุเนี่ยแบบหนักหน่วงเลยค่ะ ถ้าจะกินน้ำนะคะ เราก็ต้องพาเขากินข้าวต่อค่ะ อินดี้นะคะ เขาจะเป็นแมวที่ไม่ชอบกินข้าวเองอะค่ะ เขาจะชอบมาอ้อนให้เราไปนั่งกินข้าวกับเขาเนี่ยค่ะ ก็ต้องไปนั่งเฝ้าจนกว่าเขาจะกินอิ่มนะคะ ก็เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาก็เลยแปรงขนไปด้วยแบบนี้ค่ะ เสร็จจากพาแมวกินข้าวนะคะ เราก็มาเตรียมอาหารคนกันบ้างค่ะ อันนี้ก็เป็นมื้อเช้าควบมื้อเที่ยงไปเลยนะคะ วันนี้เราทำเคซาดิยาแฮมหรือว่าพิซซ่าเม็กซิกันง่ายๆนะคะ ก็เมนูนี้นะคะ ใช้เวลาทำไม่นานเลยค่ะ แป๊บเดียวเสร็จ ใส่แฮมใส่ชีสจบ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ ทานอาหารเติมพลังกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจัดของกันเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มที่โต๊ะนี้เลยนะคะ เดิมทีโต๊ะนี้เป็นโต๊ะทานข้าวค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ เรา work from home ค่ะ ก็เลยดัดแปลงเป็นโต๊ะทำงานแทนนะคะ ก็จะมีแล็ปท็อปของฝ้ายกับของสามีนะคะ แล้วก็อันนี้ที่กำลังจัดอยู่นะคะ แล็ปท็อปที่เก็บเข้าไปในตู้ก็คือเป็นเครื่องเก่านะคะ เครื่องส่วนตัวที่ไม่ได้ใช้ค่ะ ก็เอาเข้าตู้ไปซะ การจัดของในบ้านนะคะ ก็เป็นงานบ้านอย่างหนึ่งที่ฝ้ายชอบนะคะ รู้สึกว่ามันทำให้เราได้ใช้ไอเดียว่าจะเก็บอะไรตรงไหนมันก็ทำให้เราผ่อนคลายได้นะคะ อันนี้นะคะก็ก่อนที่เราจะทิ้งเอกสารสำคัญที่มันมีพวกชื่อที่อยู่ข้อความสำคัญต่างๆนะคะ เราก็จะเอามาเข้าเครื่องย่อยแบบนี้ค่ะ ทำลายเอกสารทิ้งก่อนนะคะ นี่ค่ะก็จัดของเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดูสะอาดตาขึ้นเยอะเลยค่ะ ตรงนี้ก็โล่งไปเลยนะคะ น่าจะเป็นที่นอนอินดี้ต่อไป ส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะวางของที่ใช้บ่อยๆไว้ก่อนนะคะ ไม่ได้เอาเข้าตู้ค่ะ ถัดมาเช้าวันอาทิตย์นะคะ เราก็ไปบ้านอีกหลังหนึ่งที่พุทธมณฑลสายสี่นะคะ เราก็นัดช่างมาทำไฟค่ะ เปลี่ยนระบบไฟใหม่ เพราะว่าของเดิมเนี่ยใช้มาไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ อันนี้ค่ะของเก่าเก่ามากเลยนะคะ ก็เปลี่ยนเสร็จแล้วก็เป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็จะมีรอยเครื่องเก่านิดนึงค่ะ ที่บ้านหลังนี้นะคะ ต้นไม้เยอะเลยค่ะ อันนี้เป็นต้นโมกนะคะ เวลาลมพัดก็จะมีกลิ่นหอมๆตอนกลางคืนนะคะ อันนี้เป็นต้นมะนาวค่ะ เราไม่ค่อยได้บำรุงเท่าไหร่นะคะ ลูกมันก็เลยไม่สวยค่ะ ไม่ค่อยมีลูก จริงๆถ้าบำรุงดีๆเนี่ย ลูกจะเยอะเลยค่ะ เต็มต้นเลยค่ะ แล้วก็หน้าบ้านก็จะมีต้นตะแบกนะคะ เวลาถึงฤดูออกดอกเนี่ย ดอกจะสวยมากเลยค่ะ เต็มต้นเลย แต่ว่าก็ร่วงเยอะเหมือนกันค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเหมือนต้นมะม่วงนะคะ ไม่แน่ใจมันคือต้นอะไร ก็มีต้นเฟื่องฟ้าค่ะ ตอนนี้นะคะก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งแล้วค่ะ เพิ่งได้ทานอาหารกลางวันกันนะคะ วันนี้เรามาทานก๋วยเตี๋ยวเรือคุณนี้กันค่ะ นี่ค่ะ ต่อชามที่สามแล้วนะคะ ทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะคะ เราก็มาบีควิกกันต่อเลยค่ะ วันนี้เราเอารถมาเปลี่ยนผ้าเบรกหน้านะคะ เพราะว่ามันเริ่มบางแล้วค่ะ เรามาถึงน่าจะประมาณบ่ายสองโมงนะคะ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานค่ะวันนี้ เพราะว่าคิวรถเยอะนะคะ กว่าจะเสร็จก็ประมาณห้าโมงกว่าได้ค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ นั่งรอเล่นมือถือจนแบตหมดเลยค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าบ้านเราก็ต้องแวะเซเว่นกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะซื้ออาหารเช้าไว้ทานวันทำงานจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เป็นไหมคะเวลามาเซเว่นเนี่ย ก็บางทีก็ไม่รู้จะซื้ออะไรนะคะ ก็เดินวนไปวนมา นี่ค่ะอาหารเช้าของเรานะคะ ก็สำหรับประมาณ สามสี่ วันค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ วันอาทิตย์วันนี้นะคะ ก็หายไปทั้งวันเลยค่ะ กลับมาเนี่ยเจ้าอินดี้ก็ตื่นเต้นเลยค่ะ
ตื่นเต้นไปกินข้าวกัน
ดีใจมากป๊าป๊ามาม่ากลับบ้านนะคะ
ไปกินข้าวกันแล้ว กินข้าวแล้ว ข้าวข้าว โอ้ยวิ่ง
เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะทำกิจกรรมอื่นก็ต้องพาเขากินข้าวก่อนค่ะ
โอ้กินข้าวกินข้าวโอ้อ่ะมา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 แล้ว นั่งลงกินข้าวลูก
เนี่ยค่ะทั้งวันคาดว่าไม่น่าจะเดินมากินข้าวเองเลยนะคะ
โอ้ ยมามา โอ้
หรืออาจจะกินแต่ว่ากินน้อยมากๆเลยค่ะ
หิวเว้ย แล้วอยู่บ้านก็ไม่ยอมกินข้าวเองเนี่ย ต้องให้หม่าม้ามาโอ้ โอ้โหหิวเอ๊ะ อืม
เวลาไปไหนกลับมาใหม่ๆนะคะ เขาก็จะมาเล่นกับเราแบบนี้ค่ะ มาคลอเคลียให้เราลูบๆคลำๆค่ะถึงตาคนกินข้าวบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เพิ่งได้ทานอาหารเย็นกันค่ะ วันนี้เราซื้อแหนมเนืองมาทานนะคะ ก็ทานไปก็ดูโฮมทาวน์ชาชาชาไปด้วยค่ะ ตอนนี้กำลังติดเลยค่ะเจ้าอินดี้นะคะ เขาก็ชอบดูโทรทัศน์เหมือนคนเลยค่ะ นี่ค่ะ พัสดุที่มาส่งช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ เราสั่งไปตอน เก้า เดือนเก้านะคะ แต่ว่ายังมาส่งไม่ครบค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเข้าไปแกะกันแค่สองชิ้นนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย เราจะทิ้งพัสดุไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพื่อเอ่อลดความเสี่ยงเรื่องเชื้อโรคเชื้อโควิดนะคะ อันนี้เป็นลูกกลิ้งตัวอักษรนะคะ เราจะเอามา เอ่อกลิ้งลงบนชื่อที่อยู่บนกล่องพัสดุก่อนที่เราจะทิ้งกล่องนะคะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะแกะกล่องแรกกันเลยค่ะ กล่องนี้นะคะก็เป็นวิตามินค่ะ ก็ได้โปรโมชั่นมาช่วง เก้า เดือนเก้านะคะ ก็เลยสั่งมา สาม ขวดเลยค่ะ เป็นขวดละ สี่สิบห้า เม็ดนะคะ วิตามินซีเราก็จะเอาไว้ทานทุกๆเช้านะคะ แกะกล่องต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นทรายแมวของเจ้าอินดี้ค่ะ ก็ปกติเราจะซื้อเป็นถุงเล็กๆนะคะ เป็นถุงละแบบ ห้าลิตร สิบลิตรค่ะ เพราะว่ามันเก็บง่ายแล้วก็ขนย้ายง่ายเวลาที่เราต้องเติมหรือว่าต้องเปลี่ยนทรายนะคะ กิจกรรมสุดท้ายของวันแล้วค่ะ ก็เช็ดหูเช็ดตาเจ้าอินดี้นะคะ เช็ดตาเนี่ยปกติเราจะเช็ดเรื่อยๆนะคะ เวลาที่มีขี้ตาค่ะ ส่วนเช็ดหูเนี่ยเราจะเช็ดทุกๆเย็นวันอาทิตย์นะคะ การเช็ดหูแมวเนี่ยทำให้หูเขาสะอาดจะได้ไม่เป็นไรหูแมวนะคะ เนี่ยค่ะก็จะยอมนะคะ ยอมให้ทำเพราะว่าฝึกไว้ตั้งแต่เด็กค่ะ แต่บางทีก็จะมีโวยวายมีดิ้นเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับดิ้นจนหนีนะคะเช็ดหูเช็ดตาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเล็บกันค่ะว่าถึงเวลาตัดเล็บหรือยังนะคะการดูแลแมวนะคะ เราก็ต้องฝึกเขาตั้งแต่เด็กนะคะ บ้านนี้นะคะก็ฝึกตัดเล็บให้เขาแล้วก็อาบน้ำให้เขาตั้งแต่เด็กค่ะ เขาก็จะชินนะคะ ก็จะมีโวยวายเล็กๆน้อยๆตามประสานะคะ แต่ก็จะไม่ดิ้นจนสุดแรงหรือว่าไม่ทำร้ายเจ้าของนะคะอันนี้นะคะเป็นสเต็ปเวลาเขางอนค่ะ เขาก็จะชอบเอาหน้าไปซุกแบบนี้ค่ะ
มาเล็บเท้าอะ ให้หมามาดูเล็บเท้าก่อน อ่าเล็บเท้าเล็บเท้า นิดเดียวนิดเดียว
วันนี้นะคะก็ตัดให้ครบเลยค่ะ ทั้งเล็บมือเล็บเท้านะคะ อินดี้เขาเป็นแมวเลี้ยงระบบปิดนะคะ ก็คือเราเลี้ยงแต่ในบ้านนะคะ ไม่ได้ปล่อยให้ไปวิ่งเล่นนอกบ้านค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถตัดเล็บเขาได้นะคะ เขาจะได้ไม่ข่วนข้าวของเครื่องใช้นะคะ พวกโซฟา เบาะหรือว่ามุ้งลวดนะคะ มุ้งลวดนี่ตัวดีเลยค่ะ ชอบเอาเล็บคมๆเนี่ยไปข่วนค่ะ โดยเฉพาะในห้องนอนนะคะไม่ยอมให้ตะไบแล้วค่ะ เบื่อแล้วค่ะ นั่งนานเกินไปละ จบวันแล้วค่ะ สำหรับเสาร์อาทิตย์ยุ่งๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ